การเลี้ยงวัวเนื้อในเมืองไทยเนี่ยปัญหาหลักๆของเราคือเรายังไม่มีพันธุกรรมที่ดีๆเลยหลายสิบปีเราไม่ได้พัฒนาเรื่องของพันธุกรรมเลยมักจะมีพันธุ์ต่างๆหลากหลายมากในบ้านเราเลี้ยงตามใจชอบเลี้ยงอย่างที่ตัวเองต้องการการผลิตเนื้อของเราก็จะไม่สม่ำเสมอ การแข่งขันในตลาดปัจจุบันต้องแข่งขันกับต่างประเทศอย่างออสเตรเลียอย่างอเมริกาเมื่อเราเปิด FTA เนี่ยตอนนี้เนื้อวัวจากต่างประเทศทะลักเข้ามาในบ้านเราเขามีความสม่ำเสมอรสชาติไม่เพี้ยนมากแต่เรายังไม่มีเลยมันเป็นปัญหาที่ทางเครือข่ายโคเนื้อล้านนาเนี่ยอยากจะแก้ไขปัญหาถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะต้องมาร่วมมือกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้น
FTA นะครับย่อมาจาก Free Trade Area นะครับเป็นการเปิดการค้าทางเสรีนะครับอันที่สองคือ เอส เอส จี Special Safeguard มาตรการปกป้องพิเศษนะครับอันที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทาฟต้า ซึ่งย่อมาจากไทยออสเตรเลีย Free Trade Area นะครับ
เราทราบว่ามีเรื่องของกองทุน FTA ซึ่งเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นเพื่อต่อสู้กับการเปิดเสรีทางการค้าเรารวมกลุ่มกันกับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับประมาณ ห้าหก กลุ่มทำโครงการเสนอไปที่กองทุน FTA เพื่อขอกู้เงินเพื่อจะทำโครงการพัฒนาและปรับปรุงและทำตลาดโคเนื้อของไทยในรูปแบบของอุตสาหกรรมโคเนื้อ
ในส่วนของกรมปศุสัตว์ร่วมกับทางเครือข่ายโคเนื้อล้านนาแล้วก็ของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องด้วยกันห้ากลุ่มนะครับในการขอกู้เงินนะครับของ FTA เพื่อมาช่วยในการแข่งขันต่อสู้กับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าโคเนื้อที่มาจากต่างประเทศเพราะว่าเมื่อเปิดเป็น Free Trade Area แล้วก็คือภาษีเป็นศูนย์นะครับ
ในส่วนของเครือข่ายโคเนื้อล้านนาเนี่ยเราตั้งเครือข่ายโคเนื้อล้านนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ณ วันนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า ราย สมาชิกเราอยู่ในทุกจังหวัดของแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน จะมีเยอะที่สุดก็คือเชียงราย
ในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะครับและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายนะครับที่มีการดำเนินการในโครงการดังกล่าวเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นการผลิตโคเนื้อโคขุนแล้วก็สุดท้ายคือเกี่ยวกับเรื่องแปรรูปต่างๆที่สามารถที่จะต่อสู้กับสินค้าที่มาจากต่างประเทศได้ครับผม
ตามที่เครือข่ายโคเนื้อล้านนาได้ให้กู้เงินจากกองทุน FTA ผ่านกรมปศุสัตว์เป็นวงเงินอยู่ที่ สามสิบล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เพื่อมาดำเนินการสร้างคอกกลางจำนวน สาม หลัง และอาคารสำนักงาน อยู่ในวงเงิน สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เงินทุนหมุนเวียนในการซื้อโค ซื้อปัจจัยการผลิต อยู่ในวงเงิน ยี่สิบห้าล้านแปดแสนหกหมื่นบาท
ต้องขอขอบคุณทางกองทุน FTA ให้เรามีเงินทุนสำหรับการพัฒนา แล้วก็ขอขอบคุณทางกรมปศุสัตว์และส่วนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลเราเป็นพิเศษครับ ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องหลักการของเครือข่ายโคเนื้อล้านนามีเพียงสามส่วนก็คือพันธุ์อาหารการจัดการ ในเรื่องของพันธุ์เนี่ยเราเลือกใช้พันธุ์ Beef Master เราไม่ได้บอกว่าพันธุ์ Beef Master ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่พันธุ์ Beef Master สามารถจะอยู่ในอากาศบ้านเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ลูกผสมจนถึงพันธุ์แท้ ซึ่งไม่มีอาการหอบเลยทำให้การเลี้ยงเราไม่มีปัญหาเรื่องการจัดการ ณ วันนี้เนี่ยเนื้อของลูกผสม Beef Master เป็นเนื้อที่ไม่ได้มีคุณภาพด้อยกว่าเนื้ออื่นๆ ในเรื่องของความนุ่มนะครับ ส่วนเรื่องไขมันแทรกเราไม่ได้ให้ความสำคัญ เพราะว่าเราเชือดวัวที่อายุ ยี่สิบสอง เดือน เพราะฉะนั้นเรื่องของไขมันแทรกไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องการนะครับ ส่วนต่อมาก็คืออาหาร อาหารเนี่ยเราใช้อาหาร ที เอ็ม อาร์ อาหาร ที เอ็ม อาร์ คือการใช้อาหารข้นกับอาหารหยาบผสมกัน แล้วให้ในคราวเดียว ณ เวลานี้เรามีวัวยืนขุนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวขุนนะครับ เราใช้ประมาณ สาม ตัน เราจ่ายอาหารวันละหนึ่งครั้งนะครับ ให้เขากินไปเรื่อยๆ ตามความต้องการของเขาเอง การจัดการอีกส่วนหนึ่งก็คือการวางผังคอกนะครับ ที่นี่เราวางผังโดยการทำให้เครื่องจักรหรืออะไรก็ได้ทำงานได้สะดวกมาก เราจะซื้อวัวจากสมาชิกตัวผู้นะครับ เมื่ออายุ สิบหก เดือน อายุ สิบหก เดือนน้ำหนักที่สมาชิกทำได้ก็ประมาณสัก สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโล ณ วันนี้ราคาเราประกันที่ หนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นเราก็เอาเข้าสู่ระบบขุนของเครือข่าย ที่คอกกลางของเครือข่ายจะทำขุนอย่างเดียวไม่มีพ่อแม่พันธุ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพงษ์ชัยสวัสดิ์นะครับ สมาชิกเครือข่ายโคเนื้อล้านนาอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอพานจังหวัดเชียงรายฟาร์มของเราเนี่ยเป็นฟาร์มที่เล็กขนาดเล็ก บริหารจัดการโดยครอบครัวคอกนี่เป็นคอกที่หลังบ้านวัวทั้งหมด มีจำนวนอยู่สิบกว่าตัวแยกเป็นประเภทคือโคเพศเมียจำนวนแปดตัวโครุ่นประมาณ สามตัวและโคขุนพร้อมที่จะจำหน่ายประมาณอีกสี่ตัว
ผมภัคพลเสียมไหมครับ ผู้จัดการลานทองฟาร์มเชียงราย ฟาร์มวัวของเรา มีวัวแม่พื้นฐานนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบตัว และตอนนี้เราพัฒนามาสามปีแล้วโดยการใช้ Beefmaster อย่างเดียว เป็นวัว ซี หนึ่ง นะครับคือลูกผสม Beefmaster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแม่ ซี หนึ่ง นะครับประมาณสี่สิบตัวครับส่วนเพศผู้เราก็ส่งให้เครือข่ายโคล้านนาไปขุนต่อนะครับ
ก่อนนั้นอ่ะ เรามีปัญหาในเรื่องพ่อค้าคนกลางกดราคาของพวกเราทำให้ผลิตออกมาแล้วไม่รู้ว่าไปจำหน่ายที่ไหน ตั้งแต่มาเป็นสมาชิกของเครือข่ายโคเนื้อล้านนาเนี่ยเรามีตลาดที่ชัดเจนการรับซื้อที่เป็นกิโลยุติธรรมนะครับสำหรับเกษตรกรและสำหรับสมาชิกของพวกเรานะครับทุกวันนี้ก็ยังดีใจดีใจมากที่ในเรื่องการมีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนด้วยอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ ของ เครือข่ายโคเนื้อล้านนาครับผม
จากการเราเข้าในเครือข่ายโคเนื้อล้านนานะครับ เรามีตลาดที่รองรับที่ชัดเจนเราสามารถผลิตเท่าไหร่ก็ได้ความต้องการของเครือข่ายตรงนี้มันมีอีกเยอะครับ เลยเราไม่เป็นห่วงเรื่องเรื่องของการตลาดแต่เรามาเน้นว่าเราผลิตยังไงให้ได้วัวบีฟมาสเตอร์ที่มีคุณภาพมากกว่าครับ ผมอยากเชิญชวนเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงวัวหรือว่าคนที่เลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ มาเข้าร่วมกับเครือข่ายของโคเนื้อล้านนานะครับซึ่งเรามีโปรเจกต์ที่ชัดเจนเรามีโครงการที่ชัดเจนในการรับซื้อถึงเวลาคุณขายได้ขายเสร็จคุณได้ตังค์เพราะทุกอย่างเครือข่ายโคล้านนาเราทำมันเป็นระบบครับตั้งแต่ลูกที่เกิดจนถึงส่งให้กับเครือข่ายครับ
ในระบบการผลิตของเครือข่ายโคเนื้อล้านนาสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆก็คือการผลิตแม่พันธุ์ผมมองไปถึงอนาคตว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ตลอดไปเนี่ยครับ เราจะมีลูกผสม Beefmaster ที่มีพันธุกรรมสูงๆดีๆในภาคเหนือตอนบนเนี่ยไม่น้อยกว่า สองถึงสาม หมื่นตัว ซึ่งมันจะส่งผลทำให้ระบบการผลิตโคเนื้อของเราเป็นมาตรฐานดีที่สุดถึงวันนั้นแล้วเราแทบจะไม่ต้องส่งเสริมอะไรเลยครับทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบ ตัวผู้ที่เป็นพันธุ์แท้ที่เกิดขึ้นในระบบในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าก็จะสามารถเอาไว้สำหรับคุมฝูงซึ่งจะทำให้การพัฒนา วงการเลี้ยงวัวซึ่งไปได้เร็วขึ้นครับ
สุดท้ายนี้ทางลานทองฟาร์มอยากจะขอบคุณตั้งแต่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดกรมปศุสัตว์ ทางสำนักงาน FTA นะครับให้ความรู้ให้ความอนุเคราะห์หลายๆเรื่องเกี่ยวกับทางลานทองฟาร์มลานทองมีจำนวนวัวได้เยอะแยะมีตลาดที่ชัดเจนได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานเหล่านี้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ขอเชิญชวนนะฮะเชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว เรามั่นใจว่าเครือข่ายโคเนื้อล้านนาเราจะสร้างพันธุกรรมพัฒนาระบบการเลี้ยงพัฒนาทุกอย่างเพื่อให้เป็นมาตรฐานสากลเพื่อการส่งออกเพื่อรายได้ที่ดีของเกษตรกรวันนี้ไม่ใช่วันที่ยากที่สุดแล้วครับวันที่ยากที่สุดมันผ่านมาแล้วองค์ประกอบต่างๆทุกวันนี้ มันครบหมดแล้วฮะยังคงเหลือแค่ตัวสมาชิกเท่านั้นมาครับมาร่วมกันพัฒนาอาชีพการเลี้ยงวัวให้เป็นอุตสาหกรรมโคเนื้อให้ได้อาชีพนี้สามารถทำแล้วเลี้ยงตัวเองได้อย่างแน่นอน